นี่แหละพี่น้องที่ว่าล้างใหญ่นะครับพี่น้องเด้อ พุ้นถัง ช่าง อบต. มา เจ้าหน้าที่พนักงานสองมื้อแล้วพี่น้องนี่ พุ้นเบิ่งเอาพี่น้อง ปัญหาอยู่ถังบ่อพักน้ำ บ่อถังใหญ่ครับพี่น้อง ถังกลมๆ แล้วครับพี่น้อง เก็บน้ำได้เป็นหลายหมื่นลิตรครับพี่น้องนั่น ก็สูบจากถังข้างล่างนี่นะครับ นี่แหละครับ ปัญหาคือมันตัวนี้แหละครับ นี่เด้อพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อนี่ ตัวนี้แหละ มันที่มันน้ำมีปัญหา มันเหม็น มันนั่นเนาะ บ่ได้ล้างหลายปีแล้วครับพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะปัญหาที่ว่าล้างใหญ่พี่น้อง นี่ล่ะล้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะพี่น้อง ถังใต้ถังเก็บน้ำพี่น้อง ปานนั่นล่ะพี่น้อง ย้อนนี่ล่ะ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาล้างให้เรียบร้อยแล้วล่ะ หลังจากล้างเสร็จเรียบร้อย เจ้าหน้าที่พนักงานไอ้หนุ่ม อบต. นั่งพักยก แก้เมื่อยครับพี่น้อง <laughs> แก้เมื่อย <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นเห็นบ่นี่ หนุ่ม อบต. พักยก พักยก เซาเมื่อยก็ค่ำค่อยละ 5 โมงครึ่งแล้วพี่น้องเด้อ ไอ้หนุ่ม อบต. ล้างแล้วแล้วครับ บัดนี้มีแต่สิดีไปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ น้ำประปาเฮาก็คงจะบ่เหม็นดอกครับพี่น้องบัดนี้